สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้ผมจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับ Code Geass Lost Story อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในคราวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวเรียกว่าด่วนพอจะด่วนได้แหละ แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะ ก็เลยอาจจะช้าไปหน่อย เพราะตอนนี้ตัวเกม Code Geass Lost Story เนี่ยเปิดให้บริการแล้วในวันที่ สิบเจ็ด ก็ก็คือวันที่อัพคลิปนั่นแหละ เปิดตั้งแต่เช้าเลย ซึ่งผมก็ได้ไปเล่นแหละ ก็รู้สึกสนุกดีนะครับ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นฮะ ประเด็นที่ผมจะพูดในคราวนี้เนี่ย ก็คือข่าวจากไลฟ์สดในวันที่ สิบหก พฤศ อ่า ที่ผ่านมา ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ไลฟ์ในครั้งนี้เนี่ย ก็จะมีการพูดคุยถึงกับ อ่า ข้อมูลในเกมนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับมินิคอนเสิร์ตของวง Flow ก็คือวงที่ร้องเพลงให้ Code Geass ตั้งแต่ซีซั่นแรกนั่นแหละ วงนั้นแหละ ทีนี้ข่าวที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมูลใหม่ครับ เรื่องแรกเลยก็คือของที่แจกให้กับผู้เล่นในวันที่เปิดเกมเนี่ย ก็จะมีโอกินะครับ แล้วก็จะมีหุ่นตำรวจ อ่า Nightmare Frame หุ่นตำรวจนั่นแหละ แล้วก็จะมีของอัพพวกนักบิน หุ่นยนต์ แล้วก็จำนวนเพชรที่ได้ทั้งหมด สามพันสามร้อย เพชรซากุระไดนะ แล้วก็อีกสองอันเนี่ยจะเป็นของคนที่เข้าร่วมกิจกรรมในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะไม่ได้นะครับ ผู้เล่นที่อยู่นอกโซนประเทศญี่ปุ่นก็จะไม่ได้ของสองชิ้นที่เหลือนะฮะ แต่ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับ ทีมงานหรือผู้พัฒนาเกมยังใจดีแจกตัวละครอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือลูรุชลัมเบลุช ตัวละครสามดาวที่เป็นตัวสายผู้นำ อ่า สายกลยุทธ์นะครับ ก็กำลังศึกษาอยู่ว่าตัวหมากเนี่ยมันคืออะไรนะ เดี๋ยวจะไว้ทำในคลิปหน้าแล้วกันนะ และมีอีกเรื่องที่ต้องแจ้งให้ทราบให้ทุกคนได้รับรู้นะ ก็คือเรื่องของหุ่นใหม่กับตัวละครใหม่นั่นเองนะฮะ ซึ่งทางทีมงานได้บอกว่ามีแค่สี่ตัวนะที่เราจะบอกได้ แต่มาเป็นเงาครับ หลายคนที่ได้เห็นรูปนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอเดาได้ว่าเป็นตัวอะไรกันบ้างนะฮะ ถ้าเกิดคนนั้นเป็นแฟนซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครทราบเลยจริงๆแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังแต่ละตัวเลยนะครับ โอเค เริ่มจากตัวซ้ายสุดก่อนนะ ตัวซ้ายสุดเนี่ยน่าจะเป็นมอเดรส ซึ่งมีนักบินประจำตัวคืออาเนียนั่นเองนะครับ
จบแล้วเหรอ
เอ๊ะ มอเดรสแม้แต่อันเนียก็มาด้วยเหรอเนี่ย
จบแล้วเหรอ
จบแล้วล่ะสุดสกุสั่งเนอะ
อืม น่าเบื่อจัง
ตัวที่สองเนี่ยน่าจะเป็น Nightmare Frame ที่เปลี่ยนร่างได้ ทิสตันนะครับ นักบินประจำตัวของหุ่นตัวนี้ก็คือ จีโน่ ไวเบอร์ รอยัลไนท์ ลำดับที่สามนะครับ
อะไรกัน
หรือว่าเครื่องนั้นมัน
อย่างนี้นี่เอง Nightmare Flame เปลี่ยนร่างคริสตัล ก็หมายความว่า Knight of Three และจีโน่ไวเบิร์กสินะครับ
ถูกต้อง
ตัวที่สามเป็น Nightmare Flame ที่มีดาบขนาดยักษ์เนี่ย ก็เป็นจุดเด่นแล้วนะ ก็น่าจะเป็นกาลาฮัตนะครับ นักบินประจำตัวของหุ่นตัวนี้ก็คือบิสมาร์คครับ Royal Knight ลำดับที่ห้า
ประสงค์ของแกเด้อ คิดว่าคือการเป็น Knight of One แต่ว่า ฉันนี่แหละคือ Knight of One เพียงคนเดียว ไม่คิดยกตำแหน่งให้กับแกหรอก
Nightmare Flame ตัวที่สี่เนี่ยจะมีจุดเด่นที่หอกกับโล่นะครับ น่าจะเป็นเพอร์ซิวาลนะ ซึ่งนักบินประจำตัวของเพอร์ซิวาลเนี่ยก็คือลูเคียโนแวมไพร์แห่งบริเตเนีย Royal Knight ลำดับที่สิบ
รู้จักความจริงของสนามรบหรือเปล่าอ่ะ อย่าปกติถ้าฆ่าคนต้องมีโทษ แต่ในสนามรบยิ่งฆ่ามากก็ยิ่งเป็นวีรบุรุษ
หืม คุณแวมไพร์ของบริเตเนียอยากเป็นวีรบุรุษอย่างนั้นเหรอ
เปล่าเลย จะบอกว่าการแย่งชิงสิ่งสำคัญของคน หรือชีวิตเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ
พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยที่ทุกคนได้ดูมาถึงจุดนี้นะ จะนึกเอะใจหรือว่าเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วว่า ตัวละครที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในภาคสองทั้งนั้นเลย หรือว่าอยู่ในซีซั่นสองนะครับ ก็เหมือนทีมงานบอกเป็นนัยๆว่าตัวเกมเนี่ยเนื้อเรื่องจะไปถึงอ่าเนื้อเรื่องในซีซั่นสองแน่นอนนะครับ ซึ่งในอนิเมะซีซั่นสองเนี่ยไม่ได้มีแค่ Royal Knight สี่ตัวที่ผมได้พูดถึงไป มันยังมีอีกหลายตัวละคร มีหุ่น Nightmare Flame อีกหลายตัวที่โผล่มาในอนิเมะถึงแม้จะโผล่มาตอนเดียวแล้วก็จากไปก็เหอะ ไม่ว่าจะเป็นโลโลหรือว่าลีชินเคอร์นะครับ ซึ่ง สองตัวละครนี้ถือว่าเป็นตัวเอกในซีซั่นของ ซีซั่นนั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่ได้ลุ้นว่ามีตัวอะไรเข้าตู้ก็สนุกแล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของผมมากกว่าก็คือ ผมสนใจที่ เรื่องในซีซั่นสองเนี่ย ตัวเอกอย่างอ่าตัวมาริโอดีเซลเนี่ยจะมีบทบาทยังไงในภาคนั้นบ้างนะครับ นั่นก็เพราะว่าเราจะได้เห็น ฉากจบอีกแบบนึง หรือว่าได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างออกไปจากการดูอนิเมะปกตินั่นเองนะครับ นั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ โอเค นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากจะพูดไปหมดแล้วนะครับ อยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบเฉยๆนะ ถึงแม้อาจจะดูช้าไปหน่อยนิดนึง แล้วก็ดูอาจจะดูเป็นงานรีบนิดหน่อยนะครับ แต่นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมไปหาข้อมูลมานะ เรื่อง ไอ้หุ่นสี่ตัวที่อยู่ในเงานะครับ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตน่าจะมีมากกว่าสี่ตัวแหละ เหมือนบางเกมอะที่เขาบอกประกาศมามีสิบกว่าตัว แต่สุดท้ายแล้วมาเยอะกว่าสิบกว่าตัวนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีฮะ บ๊ายบาย ไปละ